ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อ้าว sit up หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10อ้าวกระโดดตบมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10เอาท่าไหนอีก หนึ่งท่านี้ท่านี้
นี่ลูกนี่
ท่านี้ไง
เอามือขัดหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่บอกว่าลูกเอามือขัดหลัง
อาจจะมาซี่กาเออ
เออ
อาจจะมาซี่ตาเออเออ
อาจจะมาซี่ตาเออ
เอ้ยอาจจะมาซี่ตา
เออเออไอ้จะมาซี่ตาเออ
เอ้ยก็มาซี่กา
ชุดยังของหนูเลย
เอายกเวทยกเวทยกเวท is strong yeah.